สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ มาเดินนะคะ เดินมาเห็น เดินมาเห็นตึกนี้สวยมากเลยนะคะ
So
สวยงาม สวยงามมาก
if you put swap Gary for Simon, whatever votes need to be done, Gary's just gonna do it by proxy anyway, isn't he? Yeah. And there are three. And then it's gonna get down to three.
I think you come correct way or not?
No, I'm not sure. We'll find out. Just let me
ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมเพื่อจะหาร้านอาหารนะคะ เดินไปเดินมาก็เริ่มจะหิวแล้วนะคะ ก็เลย ฮะ
Quickly this side of the white van.
ทำงานทั้งวันได้พันห้าเดินไปเดินมาเสียหาพัน <laughs> ตอนนี้ก็ซื้อนะซื้อเสื้อนะคะท่านผู้ชมสามีซื้อเสื้อให้นะคะ เสื้อเสื้อให้ไปหมดไปเท่าไหร่นะสาม หมดไป พันกว่าบาทนะคะ ก็เป็นร้านอาหารนะคะส่วนมากก็เป็นร้านอาหาร ไทยนี่ไงเจอแล้วนะคะมาเจอร้านไทยแล้วนะ อันอะไรเนี่ย ร้านอาหารไทยนะคะ มีอะไรเมนูน่าอร่อยบ่ เดี๋ยวจะไปกินอาหารไทยนะคะท่านผู้ชม
Yeah.
Thank you. Come on.
ชื่อ สวัสดีครับ
ฮะ สวัสดีค่ะ
สองที่นะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับเลือกเลยครับนั่งเลย
Good.
Inside then.
Yeah, yeah.
Okay. Yeah, it's good one.
No, yeah.
Okay. เนี่ยโอเค
ได้ครับได้
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับเมนู
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นมื้อเที่ยงนะครับอันนี้เป็นมื้อเย็นครับแต่ว่าสั่งได้เหมือนกันครับ
โอเคค่ะ มีผัดไทย good for you นะ ก็มากินเจอร้านอาหารไทยแล้วนะคะ เดินมาตั้งไกลนานมากนะ What you on the order? ก็มาถึงร้านอาหารไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สั่งไปนะคะ สั่งกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็ผัดไทยใส่กุ้ง แล้วก็ส้มตำไทยไม่ใส่พริก <laughs> วันนี้ก็คงจะกินประมาณนี้นะคะ ยังอิ่มอยู่เลยนะคะ เพราะว่าห่อข้าวมากินด้วยนะคะ เราก็เอ่อก็คือซื้ออ่าซื้ออาหารนะ ซื้ออาหารซื้ออะไรนะ ซื้อแซนด์วิชบ่แล้วก็ we buy sandwich and อ่าซื้อแซนด์วิชแล้วก็ของกินมันมากินที่รถด้วยนะคะตอนเดินทางมันก็เลยไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะ ก็เลยซื้อสั่งของง่ายๆไปกินนะคะ บางคนบางคนก็รู้สึกเหนื่อยมาก <laughs> You look tired.
I'm tired. What are you talking about sandwich? What we had this morning before we get here?
Yes, yes.
It was a hoisin duck.
อืม That we not eat yet. Maybe we can eat when we back home.
Absolutely.
อือฮึก็คือห่อห่ออะไรนะห่อของมากินด้วยเยอะเลยนะคะทั้งแซนด์วิชใส่กล่องมาด้วย แล้วก็มะม่วงสองลูก แล้วก็แอปเปิลสองลูกนะคะ ก็ซื้อมากินด้วยตาเวลาเราขับรถเนี้ยเราก็กินไปด้วยมันก็ไม่เหนื่อยเนาะก็อย่างนี้แหละค่ะเวลาเดินทางดิฉันก็จะทำอย่างนี้ประจำนะคะเวลาอ่าแล้วก็เมื่ออ่า one minute before you eat what uh, bun with something
Mm.
อ่า you remember?
In the car.
Yeah.
Oh yeah, okay.
อือฮึ
Um, let me remember that was uh oh, the steak and cheese bag.
กิน ค่อนข้างเยอะนะ ร้านเขาก็ Yes.
Yeah, that tasted good.
Yeah.
And before that, <laughs> lots of mango.
Yes, a lot of things ก็ yeah ก็คืออ่าเรากินของนะคะ แล้วก็เยอะเหมือนกันนะคะ
Yeah, it actually tasted really good.
อ่าฮะ A lot of things we eat before come here.
Yeah.
It's a one o'clock something now.
I don't know, but I've been in a few shops now and I'm hot and bothered.
อือฮึ <laughs> ตอนแรกนะคะบอกว่าฉันจะซื้อเสื้อให้เธอนะคะ ไปร้านตอนแรกเข้าร้านที่หนึ่งนะคะ มันก็ไม่สวยนะคะท่านผู้ชมมันมันเป็นผ้าหนักๆนะคะ ก็คือดิฉันชอบใส่เสื้อผ้าบางๆ เป็นเนื้อผ้าเบาๆใส่สบายนะคะ แต่ว่าร้านแรกอ่ะ we go in the first shop is um I not that I not like that clothes because they too thick.
Been Jules
อืมมันมัน
and
มันมันไม่ไม่สวยนะคะ ไม่วัยรุ่นเลยนะคะ <laughs> ดิฉันก็ไม่ได้ซื้อนะคะ ก็เลยมาร้านที่สองก็ไม่ได้ซื้ออีกนะคะ จนมาถึงร้านที่สามดิฉันซื้อไปสามตัวนะคะ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะคะท่านผู้ชม <laughs> เอาอ่า วันนี้ก็มารอดูกันเลยนะคะ ว่าอาหารที่เราสั่งมาจะเป็นหน้าตายังไงนะคะอาหารเราก็มาแล้วนะคะ ก็อู้ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์นะคะก๋วยเตี๋ยวชาม noodle
What is this? A Isan dish?
nood
Northern Thailand dish?
yeah noodle and that one is ผัดไทย
Which one? Where from this dish?
Thailand.
Is it Northern Thailand?
No, it's everywhere. <laughs> It's favorite one. ขอบคุณค่ะ
Okay. Oh, very good choice on the prawn.
Yummy.
Mm-hmm. Different again, sweet again.
อืม อร่อยนะคะสามีบอกอร่อย
So if I had this in Thailand, I would expect the the noodles to be wider, yes?
No, it's the same.
These are quite stringy, aren't they?
No, it's the same, I think. I'm not sure what does that mean.
Well, they're usually a bit bigger than noodles, aren't they?
Uh, I think normal. Normal, I think. Taste good อ่ะเนาะของดิฉันก็จะอันนี้นะคะ แต่จะมาปรุงกันเลยนะคะ จะใส่อะไรมั่ง ก็มีน้ำส้ม ใส่น้ำส้ม
Actually, the prawns, they've, they've given very generous with the size of the prawns
เลยเลย
and how they've cooked them. They must be the super king size or something.
อือฮึใส่พริก
So, that's something you don't have in the house, no?
อันนี้ don't use that, it's so sour. I think you don't have to put anything there.
You don't need this in the house, do you?
No. เดี๋ยวมากินเลยกันเลยนะคะท่านผู้ชมดิฉันไม่อยากจะถ่ายนานเพราะว่ามันมีเสียงเพลงด้วยนะคะ